เอาละครับกราบสีผมมาพบอีกแล้วผมมารับให้จ่ายระบบคัดลอกพรสวรรค์นะครับผมวันนี้เป็นตอนที่ 1031 ถึงตอนที่ 1032 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่าครับ เวลาผ่านไปหลายพันปีในอดีตนั้นเวลาแค่หมื่นปีอาจจะไม่นานมากนะเพราะราชาแห่งสวรรค์บางตนก็ทำการล่าถอยด้วยเวลาที่นานกว่านี้แต่ในตอนนี้ในโลกแห่งเตานั้นมันมีโอกาสกำเนิดขึ้นมากมายดังนั้นเวลานับหมื่นปีจึงถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างยาวนานและการเปลี่ยนแปลงในโลกกึ่งเต๋าทั้งหมดนั้นจึงมีความเร็วมากขึ้นด้วยเช่นกันในเวลานี้มีพระรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นมากเกินไปในโลกกึ่งเต๋าสำหรับราชาที่แท้จริงคอขวดที่ไม่สามารถทำลายได้ในอดีตแต่มันกลับสามารถทำลายได้ง่ายๆในยุคนี้ในอดีตนั้นมีราชาที่แท้จริงจำนวนมากที่ไม่สามารถที่จะเลื่อนขั้นกลายเป็นพระบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นได้แต่ในตอนนี้ผู้คนหลายคนจะใช้โอกาสนี้เพื่อทำลายพันธการและเลื่อนขั้นกลายเป็นพระบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นอาจกล่าวได้ว่ากองกำลังระดับสูงต่างๆนั้นสามารถให้กำเนิดพระบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นได้แต่ละคนอย่างง่ายดายเพราะแม้แต่พมนุษย์ก็ยังให้กำเนิดพระบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นหลายคนพระบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นของพมนุษย์หลายคนนั้นได้ใช้สิ่งมีชีวิตตัวกำเนิดที่เทียนมอบให้เพื่อทำการทำลายพันธการและเลื่อนขั้นเข้าสู่ขอบเขตพระบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นแม้มันจะมีข้อบกพร่องบางอย่างในการเลื่อนขั้นกลายเป็นพระบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นแต่ผู้ตนของพมนุษย์เหล่านี้ก็ไม่ได้สนใจเพราะท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ไม่ได้มีความหวังที่จะเลื่อนขั้นกลายเป็นพระบุรุษลัทธิเต๋าในอนาคตและในตอนนี้ถ้าพวกเขาสามารถเลื่อนขั้นกลายเป็นพระบุรุษที่แท้จริงพวกเขาก็จะกลายเป็นคนใหญ่คนโตที่แท้จริงซึ่งพวกมันจะทำให้พวกเขามีความสุขเป็นเรื่องปกติในอดีตนั้นโอกาสที่จะสามารถยกระดับกลายเป็นพระบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นนั้นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ราชาที่แท้จริงจำนวนในต้นต่างก็ต่อสู้กันและแม้แต่สาวกสีแทตรงของพระบุรุษลัทธิเต๋าก็ยังหัวใจเต้นแรงและเป็นที่ชัดเจนว่าเย่เทียนนั้นได้ใช้สมบัติมหาศาลเพื่อทำการซื้อสิ่งของที่สามารถกลับชาติมาเกิดได้แต่มันไม่ใช่เมล็ดพันธุ์แห่งการจุติแต่มันนั้นคือใบไม้แห่งการเกิดใหม่มันคือใบไม้บนต้นไม้แห่งการเกิดใหม่และยังมีผลไม้แห่งการเกิดใหม่อีกด้วยแต่ผลลัพธ์ของพวกมันนั้นไม่ได้ดีเท่าเมล็ดพันธุ์แห่งการจุติสิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่กลับชาติมาเกิดโดยไม้แห่งการเกิดใหม่จะไม่ค่อยมีพรสวรรค์มากนักภายในอนาคตแต่เย่เทียนนั้นไม่ได้สนใจในเรื่องนี้เลยเพราะเขานั้นสามารถมอบพรสวรรค์ได้ตามต้องการดังนั้นข้อบกพร่องนี้จึงแทบจะไม่มีค่าอะไรเลยเขาได้มอบเมล็ดพันธุ์แห่งการเกิดใหม่ให้กับเย่จูน้องสาวของเขาเพื่อที่จะให้น้องสาวเขากลับชาติมาเกิดใหม่ และในตอนนี้เธอก็ได้ฝึกฝนดูในขอบเขตแม่สวรรค์อีกครั้งและภรรยาของเย่เทียนเซียวเย่ในตอนนี้เธอก็กลายเป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ในระดับราชาแห่งสวรรค์โดยมีรากฐานที่ลึกซึ้งเป็นอย่างยิ่งถ้าเธอไม่จำเป็นจะต้องสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดเธอคงจะสามารถก้าวเข้าสู่ระดับราชาที่แท้จริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วและความก้าวหน้าของเย่เทียนเองก็ค่อนข้างมากเช่นกันการหลอมรวมจิตวิญญาณและรูปทางแห่งเต๋าของเขานั้นได้มาถึงขอบเขต 30% เป็นที่เรียบร้อยแล้วน่าเสียดายที่ขอบเขตบรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นนั้นไม่สามารถขัดเกลาความแข็งแกร่งทางกายภาพได้เย่เทียนถอนหายใจในขอบเขตบรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นนั้นไม่สามารถขัดเกลาขอบเขตพลังปราณศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายแต่มันจะช่วยเพิ่มพลังงานของจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ด้วยการหลอมรวมจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์กับรูปทางแห่งเต่ามันจะทำให้จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นั้นเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและสภาวะการควบคุมร่างกายก็จะแข็งแกร่งขึ้นเช่นกันดังนั้นความแข็งแกร่งที่สามารถแสดงออกมาได้นั้นจึงมากขึ้นเรื่อยๆเป็นเรื่องปกติยกตัวอย่างเช่นความแข็งแกร่งของเย่เทียนที่ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนักแต่อย่างน้อยความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าศิษย์น้องเล็กเจ้าโปรดมาเข้าร่วมการประชุมราชาที่แท้จริงตรงไหส่งข้อความเข้ามาหลังจากเย่เทียนได้รับมันเขาก็ได้ทำการฉีกกระชากผ่านห้องมิติและเดินทางมาที่วิหารสวรรค์แห่งความว่างเปล่าในทันทีณวิหารสวรรค์แห่งความว่างเปล่าภายในห้องประชุมพระรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นต่างก็เดินทางมาในที่แห่งนี้และจำนวนทั้งหมดของพวกเขานั้นก็มีเกือบ 1,000 คนหากเป็นในอดีตคงไม่มีพระรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นที่อยู่ในวิหารสวรรค์แห่งความว่างเปล่ามากมายขนาดนี้เพราะท้ายที่สุดแล้ววิหารสวรรค์แห่งความว่างเปล่านั้นก็จำเป็นจะต้องใช้เวลานานในการกำเนิดบรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นขึ้นมาสักคนและมันจะเป็นเรื่องเกินจริงเกินไปที่จะสามารถให้กำเนิดบรุษที่แท้จริงครึ่งก้าวนับ10คนในเวลาเดียวกันแต่ในตอนนี้บรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นแต่บางคนได้มารวมตัวกันช่างเป็นสิ่งที่น่าหวาดกลัวมากจริงๆเย่เทียนและราชาที่แท้จริงตรงไห่อาจกล่าวได้ว่าเป็นระดับสูงสุดของวิหารสวรรค์แห่งว่างเปล่าแต่พวกเขาก็ไม่ได้เป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ตุ้มออร่าของพระรุษลัทธิเต๋าปรากฏขึ้นเล็กน้อยและในตอนนั้นเองร่างอวตารของพระรุษลัทธิเต๋าก็ได้ปรากฏขึ้นแต่มันนั้นไม่ใช่พระรุษลัทธิเต๋าชูเทียนพอร่างอวตารของพระรุษลัทธิเต๋าชูเทียนนั้นได้ทำการปิดในผลที่ในสักแห่งในซากปรักพังของสนามรบและยังไม่ได้ออกมาในเวลานี้พระรุษลัทธิเต๋าที่ได้ปรากฏตัวขึ้นนั้นมีชื่อว่าพระรุษลัทธิเต๋าจวนอี้ซึ่งเป็นศิษย์สายตรงของพระรุษจูเทียนแต่พระรุษจวนอี้นั้นเป็นพระรุษลัทธิเต๋าแม้เย่เทียนและเขาจะเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันแต่พวกเขาก็ไม่สามารถเรียกกันได้ว่าเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องได้แต่เย่เทียนจำเป็นจะต้องเรียกเขาว่าเป็นพระรุษลัทธิเต๋าที่น่าเคารพคารวะพระรุษลัทธิเต๋าจวนอี้ พระบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นทั้งหมดกล่าวด้วยความเคารพพระบุรุษลัทธิเต๋าจวนอี้นั้นเป็นพระบุรุษลัทธิเต๋าสวรรค์อันดับที่สองและร่างอวตารของพระบุรุษจวนอี้นั้นก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะเย่เทียนได้แต่เย่เทียนก็ไม่กล้าที่จะดูหมิ่นเขาเช่นกันหลังจากที่ร่างอวตารของพระบุรุษลัทธิเต๋าจวนอี้ปรากฏขึ้นเขาก็ได้จ้องมองไปรอบๆและกล่าวออกมาว่าทุกท่านที่ข้ามาในครั้งนี้เพื่อที่จะบอกกล่าวอย่างหนึ่งเกี่ยวกับพวกเจ้าเนื่องจากการสืบสวนของพระบุรุษลัทธิเต๋าหลายคนมันมีซากปรักพังแห่งหนึ่งที่เกิดความผันผวนขึ้นที่แห่งในโลกกึ่งเต๋าแห่งนี้แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าซากปรักพังแห่งนั้นจะปรากฏตัวออกมาและคราวนี้ซากปรักพังแห่งนั้นแตกต่างจากซากปรักพังปกติเพราะมันนั้นเต็มไปด้วยบรรยากาศแปลกๆและดูเหมือนว่าจะเป็นสถานที่ที่เราไม่สามารถทำความเข้าใจได้และหลังจากการคำนวณของพวกเราเราก็พบว่าร่างอวตารของพระบุรุษลัทธิเต๋านั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปได้กฎเกณฑ์ในที่นั้นไม่ได้อนุญาตให้ผู้ที่แข็งแกร่งกว่าพระบุรุษที่แท้จริงสามารถเข้าไปได้พระบุรุษหยวนอี้เนื่องจากท่านไม่รู้สถานการณ์ที่แท้จริงของซากปรักพังแห่งนั้นแล้วทำไมท่านจึงมาบอกสถานการณ์เฉพาะเหล่านั้นกับพวกเราเป็นการส่วนตัวราชาที่แท้จริงลงไฮกล่าวมาจากสงสัยเนื่องจากบุรุษลัทธิเต๋าสวรรค์อันดับที่4ของกองรังเหนือธรรมชาติทั้ง4นั้นได้ใช้ที่นี่ครับในการทำนายและค้นพบว่าซากปรักพังแห่งนั้นมีโอกาสที่ดีเป็นอย่างมากสำหรับพวกเจ้าที่เป็นบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นมันจะต้องเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงจะไม่ต้องสงสัยตามข้อมูลที่รับมามีโอกาสเป็นอย่างมากที่พวกเจ้าจะรับสมบัติฮาร์โมนีและมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่ชิ้นเดียวมันมีสมบัติฮาร์โมนีมากกว่า1ชิ้นงานของพวกเจ้าก็คือการเข้าไปในซากปรักพังของสนามรบให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และฝึกฝนให้แข็งแกร่งขึ้นเพื่อเวียงสวรรค์แห่งความว่างเปล่าของพวกเราพระบุรุษจวนอี้กล่าวออกมาอะไรนะสมบัติฮาร์โมนีอย่างนั้นหรือพระบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นหลายคนรู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากในตอนนี้พวกเขาเกือบจะสามารถรับประกันได้ว่าจะสามารถเลื่อนขั้นไปสู่ขอบเขตบุรุษที่แท้จริงได้แต่พวกเขานั้นไม่ได้มีความหวังที่จะเลื่อนขั้นไปสู่ขอบเขตบุรุษตามที่เตาแม้ว่าเสียจารึกบุรุษนั้นจะมีโควต้าถึง9โควต้าแต่ในอนาคตจะมีบุรุษที่แท้จริงเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถแข่งขันเพื่อคว้าเอาโควต้าทั้ง9นี้มาครอบครองได้ดังนั้นความหวังนี้จึงต้องล้มเลิกไปก่อนเพราะมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ส่วนสมบัติอื่นๆเช่นเถาเทพเจ้าสวรรค์ที่อยู่ในการครอบครองของเย่เทียนนั้นมันอาจจะสามารถใช้รวมขอบเขตเต๋าเข้าด้วยกันได้เช่นกันแต่ข้อจำกัดของมันนั้นใหญ่โตมากเกินไป เพราะเมื่อใช้มันแล้วพวกเขาก็จะถูกผูกติดไว้กับเสาเทพเจ้าสวรรค์ดังนั้นสมบัติฮาร์โมนีที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้จึงน่าดึงดูดสำหรับราชาที่แท้จริงบางคนแต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะใช้มันกับตัวเองเช่นกันถึงแม้ว่ามันจะไม่มีข้อบกพร่องในสมบัติฮาร์โมนีแต่มูลค่าของมันนั้นดูสูงมากเกินไปซึ่งมันต่างก็ทำให้ผู้ตนทุกคนอยากที่จะครอบครองมันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ไม่เคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับสมบัติดังกล่าวมาก่อนเลยแม้ว่าอาจจะมีใครบางคนค้นพบมันแต่พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่เต็มใจที่จะเปิดเผยมันเป็นเรื่องปกติแต่ในวันนี้มีซากปรักหักพังของอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์มากมายปรากฏขึ้นซึ่งมันจึงถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเขาในตอนนี้ด้วยคำกล่าวของบุรุษดวนอี้มันก็ได้ทำให้บุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นหลายคนรู้สึกเคร่งขรึมอย่าแม้แต่จะคิดว่าเราจะรับสมบัติฮาร์โมนีมาพอเมื่อเราเข้าไปในที่นั้นกองกำลังระดับสูงอื่นๆก็จะเข้ามาเช่นกันซึ่งมันจะทำให้เกิดการต่อสู้อย่างดุเดือดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และมีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะร่วงโรยและยิ่งไปกว่านั้นในซากปรักหักพังแห่งนั้นอาจจะซ่อนสิ่งมีชีวิตของอาณาจักรที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นไปได้เพราะคุณอาจจะพบกับบุรุษที่แท้จริงที่ถูกบังคับให้ตื่นขึ้นซึ่งความเป็นไปได้นี้อยู่ในระดับที่สูงเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ทุกคนก็เริ่มสงบลงใช่แล้วถึงแม้จะมีสมบัติอยู่แต่มันก็จำเป็นจะต้องมีความแข็งแกร่งเพื่อที่จะสามารถได้รับมันมาได้ไม่เช่นนั้นถึงแม้ว่าจะได้รับสมบัติมาแต่ชีวิตของพวกเขานั้นอาจจะสูญสิ้นก็เป็นไปได้จำเอาไว้ว่ามีแต่พวกเจ้าเท่านั้นที่รับอนุญาตให้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้และพวกเจ้าก็ไม่รับอนุญาตให้บอกกล่าวข้อมูลกับสาวกที่ไม่ใช่บุรุษที่แท้จริงครึ่งก้าวคนอื่นโอกาสในครั้งนี้นั้นเปิดให้เฉพาะบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นเท่านั้นหากเป็นราชาที่แท้จริงและราชาแห่งสวรรค์เข้าไปด้วยมันจะมีจำนวนคนมากเกินไปซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ไม่รู้ได้อย่างง่ายดายและนอกจากนี้กองกำลังระดับสูงก็ไม่ต้องการที่จะทำให้ราชาที่แท้จริงที่กำลังฝึกฝนอยู่นั้นต้องมาร่วงหล่นไปมากกว่านี้เพราะเหตุการณ์ครั้งก่อนมันได้มีราชาที่แท้จริงของกองกำลังระดับสูงร่วงหล่นไปเป็นจำนวนมากในซากปรักหักพังของสนามรบแม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะสามารถให้กำเนิดราชาที่แท้จริงขึ้นมาได้มากมายแต่อัตราการเติบโตของราชาที่แท้จริงเหล่านั้นก็ช้าเกินไปซึ่งศักยภาพของราชาที่แท้จริงอันดับต้นๆนั้นไม่ได้ดีเท่าราชาที่แท้จริงในอดีตดังนั้นกองกำลังระดับสูงจึงไม่ต้องการที่จะให้เกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาอีกบุรุษที่แท้จริงจวนอี้กล่าวออกมา ได้ขอรับเราสาวกต่างก็ตอบรับและด้วยเหตุนี้การประชุมนี้จึงได้สิ้นสุดลงและบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นก็เลือกที่จะจากไปทีละตนเพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้เพราะไม่มีผู้ตนคนใดที่คิดจะยอมแพ้แม้ว่าอันตรายจะสูงไปอย่างมากแต่มันก็มีโอกาสที่จะทำให้พวกเขากลายเป็นบุรุษลัทธิเต๋าได้และเย่เทียนเองก็ไม่ต้องการที่จะยอมแพ้เป็นเรื่องปกติเขาต้องการที่จะเข้าไปในซากปรักพังที่ไม่รู้จักแห่งนั้นแม้ว่าเย่เทียนจะไม่ต้องการสมบัติฮาร์โมนีเพราะเขานั้นสามารถรวมขอบเขตแห่งเต๋าได้อย่างง่ายดายแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่สนใจสมบัติชิ้นนั้นสมบัติฮาร์โมนีบางชิ้นนั้นมีผลในการส่งเสริมการรวมในขอบเขตแห่งเต๋าและทั้งเสี่ยวเย่และเย่อยู่นั้นต่างก็ต้องการสมบัติฮาร์โมนีชิ้นนี้และเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เหลือก็ต้องการสมบัติฮาร์โมนีเช่นกันสำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์เย่เทียนนั้นมีความเอาใจใส่พวกเขาเป็นอย่างมากและต้องการที่จะใช้ความพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะพัฒนาเผ่ามนุษย์หากเผ่ามนุษย์สามารถให้กำเนิดบุรุษลัทธิเต๋าได้เป็นจำนวนมากแม้ว่าจะเผชิญกับภัยพิบัติในอนาคตมันก็เพียงพอแล้วที่จะสามารถปกป้องตัวเองได้นอกจากนี้เขายังต้องการทรัพยากรจำนวนมากอีกด้วยในปัจจุบันนั้นเขาไม่ได้ขาดแคลนทรัพยากรแต่ถ้าเขายกระดับกลายเป็นบุรุษที่แท้จริงระดับสูงสุดหรือแม้แต่บุรุษลัทธิเต๋าทรัพยากรระดับสูงบางส่วนก็อาจจะไม่เพียงพอสำหรับเขาเช่นกันและในบางครั้งทรัพยากรธรรมดาจำนวนหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกับทรัพยากรระดับสูงได้ยกตัวอย่างเช่นในตอนนี้มูลค่าโดยรวมทั้งหมดของบุรุษที่แท้จริงจำนวนต้น 10,000 คนอาจจะสามารถเทียบได้กับสมบัติที่สามารถหลอมรวมขอบเขตแห่งเต๋าได้ 100% แต่ในความเป็นจริงแล้วมูลค่าของสมบัติดังกล่าวนั้นไม่ได้สูงมากนักแต่ทุกคนภายในอาณาจักรแห่งความโกลาหลนี้ต่างก็ต้องการสมบัติชิ้นดังกล่าวดังนั้นเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะเต็มใจที่จะล้มละลายเพื่อที่จะซื้อมันแต่ในความเป็นจริงไม่มีผู้ตนคนใดที่เต็มใจจะขายสมบัติที่สามารถหลอมรวมขอบเขตแห่งเต๋าได้ซึ่งมันถือว่าเป็นสมบัติที่เป็นตัวแทนของบุรุษลัทธิเต๋าเลยหากพวกเขาสามารถให้กำเนิดบุรุษลัทธิเต๋าขึ้นมาได้มากกว่านี้กองกำลังระดับสูงก็เต็มใจที่ใช้สมบัติทั้งหมดของตนเพราะเนื่องจากการมีบุรุษลัทธิเต๋ามากขึ้นความแข็งแกร่งของพวกเขาก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันดังนั้นพวกเขาก็จะสามารถได้รับทรัพยากรจำนวนมากขึ้นเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วและแล้วเวลาก็ผ่านไปหลายร้อยปีและในวันนี้บุรุษลัทธิเต๋าจวนอี้ก็ได้แจ้งให้กับบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นของเวียงสวรรค์แห่งความว่างเปล่าได้ทราบว่าซากปรักพังแห่งนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วด้วยเหตุนี้บุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นที่มีชื่อเสียงของเวียงสวรรค์แห่งความว่างเปล่าจึงได้เดินทางออกจากประเทศที่แท้จริงเวียงสวรรค์แห่งความว่างเปล่าไปทีละตนแต่ก็ยังมีบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นบางคนที่คิดว่าความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นไม่เพียงพอ และไม่กล้าที่จะไปเสี่ยงในเหตุการณ์ครั้งนั้นจึงเลือกที่จะทิ้งโอกาสนี้ไปทางเลือกดังกล่าวนั้นมันไม่ได้ผิดเพราะยังไงมันก็ปลอดภัยอย่างในที่สุดพวกเขาก็สามารถมีชีวิตได้อยู่นานและหากพวกเขาโชคดีในอนาคตบางทีพวกเขาอาจจะรับโอกาสที่สามารถเลื่อนขั้นกลายเป็นพระรุดลัทธิเต๋าได้ณประเทศที่แท้จริงแห่งความมืดนี่คือประเทศที่แท้จริงของนิกายปีศาจแห่งความมืดและในคราวนี้วัตถุโบราณก็ได้ปรากฏขึ้นภายในประเทศที่แท้จริงแห่งนี้นิกายปีศาจแห่งความมืดนั้นไม่ได้แข็งแกร่งมากนักพวกเขานั้นมีพระรุดลัทธิเต๋าเพียงแค่คนเดียวซึ่งเป็นพระรุดลัทธิเต๋าสวรรค์อันดับที่สองแต่มันมีกองกำลังขนาดใหญ่มากมายในความโกลาหลและพวกเขาก็ถือว่าเป็นกองกำลังขนาดใหญ่ธรรมดาดีกว่ากองกำลังบางกลุ่มที่มีพระรุดลัทธิเต๋าสวรรค์อันดับแรกเท่านั้นซึ่งอาณาจักรแห่งนี้แตกต่างจากประเทศที่แท้จริงอื่นๆประเทศที่แท้จริงของนิกายปีศาจแห่งความมืดนั้นเต็มไปด้วยพลังงานที่เรียกว่าพลังปราณปีศาจแห่งความมืดซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่ถูกบังคับให้เปลี่ยนแปลงโดยนิกายปีศาจแห่งความมืดในบรรยากาศนั้นต่างก็มีพลังปราณศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดซึ่งมันทำให้ผู้ตนของนิกายปีศาจแห่งความมืดสามารถฝึกฝนได้อย่างรวดเร็วในที่นี้และเนื่องจากพลังปราณปีศาจแห่งความมืดที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมันจึงทำให้ประเทศที่แท้จริงแห่งความมืดโดยรวมนั้นดูมืดมนรูปแบบค่ายกลแห่งการเคลื่อนย้ายได้ปรากฏขึ้นและบรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นที่มีชื่อเสียงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในที่แห่งนี้และเย่เทียนก็อยู่ในหมู่พวกเขาเช่นกันนี่คือเมืองใหญ่ที่ไม่ไกลจากซากปรักพังเมืองวิญญาณแห่งความมืดบรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นเกือบทั้งหมดได้ถูกเคลื่อนย้ายมาจากที่แห่งนี้ผ่านอุปกรณ์เคลื่อนย้ายมวลสารข้ามพรมแดนจากนั้นพวกเขาก็จะเดินทางไปยังซากปรักพังจากที่แห่งนี้เย่เทียนที่ได้เดินทางมาถึงประเทศที่แท้จริงแห่งความมืดและสัมผัสได้ถึงสภาพแวดล้อมในที่แห่งนี้เขาก็ไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วออกมาแม้ว่าสภาพแวดล้อมในที่แห่งนี้จะส่งผลกับเขาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่เขาก็ไม่ชอบที่จะอยู่ในที่แห่งนี้เพราะรุดที่แท้จริงครึ่งขั้นจำนวนมากมายเย่เทียนจ้องมองไปรอบๆและกล่าวมาอย่างลับๆไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงพระรุดที่แท้จริงครึ่งขั้นที่ยังไม่ได้เดินทางมาจากที่แห่งนี้เพราะจำนวนของพระรุดที่แท้จริงครึ่งขั้นที่อยู่ในเมืองวิญญาณแห่งความมืดเพียงอย่างเดียวก็อาจจะสูงกว่า 100,000 คนอย่างแน่นอนพระรุดที่แท้จริงครึ่งขั้นจำนวน 100,000 คนถ้าหากพวกเขาไม่ลงหล่นไปก่อนในอนาคตมันจะมีพระรุดที่แท้จริงจำนวน 100,000 คนได้ถือกำเนิดขึ้นจำนวนนี้มากเกินไปภายในอดีตและไม่มีทางที่จะรวบรวมพระรุดที่แท้จริงครึ่งขั้นได้มากมายขนาดนี้จากที่แห่งใดแต่ในตอนนี้มันก็เป็นเรื่องปกติและจำนวนของพระรุดที่แท้จริงครึ่งขั้นก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นกันด้วยการมาถึงของพระรุดที่แท้จริงครึ่งขั้นที่มีชื่อเสียงสถานการณ์เกี่ยวกับซากปรักพังแห่งนี้ก็ค่อยได้แพร่กระจายออกไป ในหมู่บุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นและเย่เทียนก็รู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์ของโบราณสถานแห่งนี้อีกด้วยเนื่องจากสถานการณ์เฉพาะภายในซากปรักพังนั้นยังไม่ชัดเจนมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยให้บุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นทั้งหมดเข้าไปพร้อมกันพวกเขาจำเป็นจะต้องส่งบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นกลุ่มเล็กเข้าไปก่อนและข้อมูลเฉพาะเจาะจงที่ถูกส่งมาโดยบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นตอนนั้นในตอนนี้มีสถานการณ์ทั้งดีและไม่ดีประการแรกก็คือวัตถุโบราณชิ้นนี้มีสภาพแวดล้อมที่แย่ไปอย่างมากและดูเหมือนว่ามันจะเป็นพื้นที่ต้องห้ามซึ่งเป็นพื้นที่ต้องห้ามของอาณาจักรจะพูดให้ถูกก็คือมันควรจะเป็นเศษชิ้นส่วนของพื้นที่ต้องห้ามชิ้นส่วนของหุบเหวคำมั่นสัญญาจากนั้นเหรอหุบเหวคำมั่นสัญญานั้นเป็นหุบเหวภายในอาณาจักรและเป็นสถานที่ต้องห้ามที่เกิดมาจากพลังงานแห่งความมืดเป็นเวลานานตั้งแต่การกำเนิดของอาณาจักรแห่งนั้นเหตุผลที่สถานที่แห่งนี้กลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามมันก็เนื่องมาจากผู้ตนที่อยู่เหนือบุรุษที่แท้จริงจะพบกับความน่าสะพรึงกลัวครั้งใหญ่เมื่อพวกเขาเดินทางเข้าไปและผู้ตนที่อยู่เหนือขอบเขตบุรุษที่แท้จริงนั้นก็แทบจะไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงได้ในหุบเหวของคำมั่นสัญญาดังนั้นเมื่อบุรุษที่แท้จริงและบุรุษลัทธิเต่าเข้าสู่หุบเหวแห่งนี้พวกเขาก็จะต้องพบกับความตายอย่างแน่นอนมีเพียงผู้ตนที่เก่าแก่ในขอบเขตบุรุษที่แท้จริงที่ทรงพลังที่สุดบางคนเท่านั้นที่สามารถจะอยู่รอดภายในหุบเหวของคำมั่นสัญญาแห่งนี้ได้หุบเหวของคำมั่นสัญญานั้นมีทั้งหมด9ชั้นแต่ในขณะนี้ยังไม่ชัดเจนว่าชิ้นส่วนของหุบเหวชิ้นนี้เป็นชั้นใดกันแน่แต่ไม่ว่ามันจะเป็นชิ้นส่วนของหุบเหวแห่งคำมั่นสัญญาชั้นใดแต่ภัยคุกคามของมันนั้นยิ่งใหญ่ไปอย่างมากและอันตรายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือสาสูรแห่งความนรกสาสูรแห่งความนรกนั้นเต็มไปด้วยพลังงานเลือดที่พร้อมจะกินทุกอย่างและพวกมันนั้นมีเป้าหมายในการฆ่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดและแม้แต่ฆ่าฟันกันเองตลอดเวลาสาสูรแห่งความนรกนั้นทรงพลังไปอย่างมากและเป็นเรื่องยากที่จะสามารถสังหารมันข้อเสียเปรียบเพียงเดียวของพวกมันก็คือพวกมันนั้นขาดสติปัญญาและเมื่อถูกล้อมรอบไปด้วยสาสูรแห่งนรกจำนวนมากไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามมันก็นับว่าเป็นอันตรายไปอย่างมากชิ้นส่วนของอาณาจักรชิ้นนี้ได้ทะลุผ่านพื้นที่ห้ามแห่งความมืดมาสัตว์ประหลาดในซากปรักพังแห่งนี้น่าจะตกตายไปเกือบทั้งหมดแล้วในตอนแรกแต่หุบเหวแห่งคำมั่นสัญญานั้นสามารถให้กำเนิดสาสูรแห่งนรกได้ตลอดเวลาและในเหตุการณ์ครั้งหนึ่งกองกำลังสวรรค์อันดับ9ก็ได้ส่งพระรุดลัทธิเต่าที่ถือว่าอยู่ในอันดับสูงสุดเข้าไปในหุบเหวของคำมั่นสัญญาเพื่อทำการกวาดล้าง9ชั้นของหุบเหวของคำมั่นสัญญาและทำการฆ่าล้างบางสาสูรแห่งความนรกเกือบทั้งหมดแต่หลังจากผ่านไปนานหลายปี หุบเหวแห่งคำมั่นสัญญาก็เต็มไปด้วยสาสูรแห่งนรกอีกครั้ง นี่เป็นข้อมูลที่เทียนได้ดูมาจากหนังสือของพวกเขาโดยทอมิน อาจจะกล่าวได้ว่าหุบเหวแห่งนี้ไม่สามารถที่จะทำลายได้ และสัตว์ประหลาดในหุบเหวแห่งนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำลายได้หมดสิ้นเช่นกัน หุบเหวแห่งคำมั่นสัญญานั้นอันตรายไปอย่างมาก แต่มันนั้นก็สามารถดึงดูดราชาที่แท้จริง และบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นจำนวนมากได้ตลอดเวลา พวกเขานั้นต่างก็ต้องการเข้าสู่หุบเหวแห่งคำมั่นสัญญา แม้ว่าผู้ตนส่วนใหญ่จะร่วงโรยแต่ก็มีผู้ตนหลายคนที่รับผลประโยชน์มากมายและผู้ตนหลายคนก็สามารถเก็บเกี่ยวสมบัติฮาร์โมนีออกมาได้ ด้วยเหตุนี้หุบเหวแห่งคำมั่นสัญญาจึงไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ต้องห้ามเท่านั้น แต่มันยังเป็นแหล่งกำเนิดความฝันของพระบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นอีกด้วยและในวันนี้ชิ้นส่วนของซากปรักพังของหุบเหวแห่งคำมั่นสัญญาก็ได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการสำหรับพระบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นทุกคน ดังนั้นพระบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นจึงได้เดินทางเข้าสู่ซากปรักพัง และเข้าสู่หุบเหวแห่งคำมั่นสัญญาทีละคนบนดินแดนที่แห้งแล้งแต่มืดมิดซากศพของสาสูรแห่งนรกที่เต็มไปด้วยออร่าโบราณที่มีอยู่ทั่วทุกแห่งรายศพนั้นได้ถูกทำลายและกลายเป็นกระดูกด้วยซ้ำแต่มันก็จะสามารถสร้างความหนาวเย็นแทรกซึมเข้าไปในจิตใจของพระบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นทุกคน เย่เทียนเองก็เดินดูบนดินแดนดังกล่าวและเขานั้นก็ดูระมัดระวังตัวเป็นอย่างมากเพราะเขานั้นมั่นใจว่ามีสาสูรแห่งนรกอยู่ในที่แห่งนี้ไม่เช่นนั้นหุบเหวแห่งคำมั่นสัญญาก็คงจะล่มสลายพร้อมกับกองกำลังอื่นๆและในนั้นเสียงคำรามก็ได้แผดเผาเข้ามาสาสูรแห่งนรกกำลังมาแล้วเย่เทียนได้บอกกล่าวผู้ตนของวิหารสวรรค์แห่งกว่างป่าเอาละครับจบไปแล้วครับผมตอนนี้ค้างอีกแล้วครับผมในเหตุการณ์ครั้งนี้เย่เทียนจะรับสมบัติอะไรกันแน่นะครับผมและในเหตุการณ์ครั้งนี้จะมีผู้ตนกี่คนกันที่ร่วงหล่นนะครับเอาไว้มาชมกันต่อในพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเด็กน้อยครับของครับ